สำนักวาติกันเผยภาพร่างของพระสันตะปาปาฟรานซิสในโลงเปิดสวมฉลองพระองค์คลุมสีแดงและมงกุฎประจำตำแหน่งพระสันตะปาปา โลงพระศพตั้งไว้ภายในวัดน้อยคาซาซานตามาธาสถานที่พำนักตลอด สิบสอง ปีของการดำรงตำแหน่งประมุขแห่งศาสนจักรโรมันคาทอลิก สำนักวาติกันยืนยันว่าพิธีพระศพของพระสันตะปาปาฟรานซิสจะจัดขึ้นในวันเสาร์นี้เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ สิบห้า นาฬิกาตามเวลาในไทย โดยพระศพของพระสันตะปาปาจะถูกเคลื่อนมายังมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์พรุ่งนี้เพื่อให้คริสตศาสนิกชนได้ร่วมกันแสดงความเคารพเป็นครั้งสุดท้าย พิธีพระศพของพระองค์จะจัดขึ้นกลางแจ้งด้านหน้ามหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นะครับโดยพระคาร์ดินัลโจวานนี บัตติสตาเรจะเป็นผู้นำประกอบพิธีศพครั้งนี้ พระคาร์ดินัลเรจะสวดภาวนามอบดวงวิญญาณไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าก่อนที่พระศพจะถูกอัญเชิญไปยังมหาวิหารซานตามาเรียมายอเร พระสันตะปาปายังทรงยืนยันในพินัยกรรมให้ฝังพระศพของพระองค์ภายในมหาวิหารซานตามาเรียมายอเรในกรุงโรมนอกจากนี้ก็ยังย้ำให้ฝังพระศพลงใต้ดินโดยไร้การตกแต่งพิเศษใดๆเว้นแต่จารึกพระนามของพระองค์เป็นภาษาละตินว่าฟรานซิสคัส พระองค์ยังทรงเลือก พระองค์ยังทรงถือเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกในรอบกว่าหนึ่งร้อยปีที่ไม่ได้ฝังพระศพไว้ในสุสานใต้ดินในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ด้วยนะครับ พระสันตะปาปาฟรานซิสยังร้องขอให้ใช้โลงพระศพจากไม้ธรรมดาไม่ใช่โลงพระศพสามชั้นจากไม้ไซเปรสตะกั่วและไม้โอ๊กตามธรรมเนียมดั้งเดิมด้วย และนี่เป็นภาพของพระคาร์ดินัลคาเมเลงโกหรือเจ้าพนักงานสำนักงานส่วนพระองค์ร่วมทำพิธีลงกลอนประตูที่ประทับส่วนพระองค์ของพระสันตะปาปาฟรานซิสหลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อวานนี้ขณะมีพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษา แถลงการของแพทย์สำนักวาติกันระบุว่าพระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์ด้วยสาเหตุจากภาวะโรคหลอดเลือดสมองและภาวะหัวใจล้มเหลว พระองค์ยังทรงมีประวัติภาวะการหายใจล้มเหลวจากปอดอักเสบโรคหลอดลมโป่งพองความดันโลหิตสูงและเบาหวานชนิดที่สองด้วย คุณผู้ชมครับเมื่อพระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์หรือทรงสละตำแหน่งประมุขสำนักวาติกันก็จะต้องจัดการสรรหาพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ขึ้นมานะครับคณะนักบวชสมณศักดิ์สูงหรือพระคาร์ดินัลก็จะจัดการประชุมลับที่เรียกว่าคอนเคลฟขึ้นกระบวนการนี้ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปีแล้วครับสำหรับจำนวนของพระคาร์ดินัลที่จะเป็นผู้เลือกตั้งพระสันตะปาปาก็จะจำกัดไว้ที่ หนึ่งร้ ยี่สิบ รูปนะครับแต่ปัจจุบันทั่วโลกพระคาร์ดินัลอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปีมีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า รูปก็คือลดลงจาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด รูปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับโดยผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นพระสันตะปาปาต้องได้รับคะแนนเสียงเกิน สองในสาม ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาประชุมลงคะแนนเสียงนานหลายวันไปจนถึงนานหลายสัปดาห์ สำหรับพระคาร์ดินัล เก้า รูปที่ถูกจับตามองในฐานะตัวเต็งส่วนใหญ่มาจากยุโรปครอบคลุมตั้งแต่อิตาลีฝรั่งเศสมอลตาสเปนไปจนถึงฮังการีครับ รูปแรกก็คือพระคาร์ดินัลปีเอโตรปาโรลินวัย เจ็ดสิบ ปีเป็นมือขวาของพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของสำนักวาติกัน พระคาร์ดินัลปาโรลินถูกมองว่าเป็นทางเลือกสายกลางในกลุ่มตัวเต็งระหว่างแนวคิดอนุรักษ์นิยมกับแนวคิดเสรีนิยม รูปต่อมาก็คือพระคาร์ดินัลลูอิสอันโตนิโอทาเกล่วัย หกสิบเจ็ด ปีหรือได้รับฉายาว่าฟรานซิสแห่งเอเชียเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับอาจจะสร้างสถิติใหม่เป็นพระสันตะปาปาจากทวีปเอเชียพระองค์แรกของโลก โดย ท่านนี้ยึดมั่นในแนวทางคล้ายคลึงกับพระสันตะปาปาฟรานซิสในเรื่องของความยากจนความยุติธรรมทางสังคมและการโอบรับความหลากหลายทางเพศครับ รูปต่อมาก็คือพระคาร์ดินัลปีเตอร์เทิร์กสันวัย เจ็ดสิบหก ปีมาจากกานานะครับสนับสนุนประเด็นทางสังคมไม่ว่าจะเป็นประเด็นสิ่งแวดล้อมและประเด็นด้านสิทธิมนุษยชน ถ้าที่ประชุมลงคะแนนให้พระคาร์ดินัลเทิร์กสันให้เป็นพระสันตะปาปาก็จะสร้างสถิติเป็นพระสันตะปาปาผิวดำคนแรกในรอบหลายร้อยปี ส่วนพระคาร์ดินัลปีเตอร์แอเดอร์วัย เจ็ดสิบสอง ปีอาร์คบิชอปแห่งบูดาเปสต์ของฮังการีมีแนวคิดอนุรักษ์นิยมชัดเจนครับจากการต่อต้านกลุ่มผู้อพยพ และแนวคิดของตัวเต็งตำแหน่งพระสันตะปาปาพระองค์ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด มีความสำคัญนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากผู้ครองตำแหน่งประมุขก็จะมีผลต่อทิศทางของศาสนจักรโรมันคาทอลิกต่อไปด้วย ตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาในการดำรงตำแหน่งของพระสันตะปาปาฟรานซิสพระองค์ทรงแต่งตั้งพระคาร์ดินัลใหม่ประมาณร้อยกว่ารูปทั่วโลกครับนักสังเกตการบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าพระองค์ตั้งผู้ที่มีแนวคิดใกล้เคียงเพื่อให้การเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ไม่ละทิ้งแนวทางของพระองค์นะ
Vergine Immacolata,
ครับ
avrei voluto oggi portarti il ringraziamento del popolo ucraino.
ขณะเดียวกันพระคาร์ดินัล กลุ่มนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีความเห็นเป็นเอกฉันท์เนื่องจากพระคาร์ดินัลมีทั้งสายอนุรักษ์นิยมและสายก้าวหน้าปะปนกันไป และสำหรับผู้นำโลกที่จะร่วมพิธีพระศพของพระสันตะปาปาฟรานซิส แน่ๆสองคนก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ที่จะเดินทางมาร่วมด้วยตัวเองในวันเสาร์นี้นะครับ สำหรับพระสันตะปาปาฟรานซิสและโดนัลด์ทรัมป์มีแนวคิดแตกต่างกันสุดขั้วทั้งเรื่องของการควบคุมพรมแดนผู้อพยพและสิ่งแวดล้อมครับสะท้อนได้เห็นจากการวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายของทรัมป์ผิดศีลธรรมและเคยส่งจดหมายเปิดผนึกไปถึงบิชอปในสหรัฐให้คัดค้านนโยบายควบคุมผู้อพยพด้วยนะครับ เมื่อปีที่แล้วในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งพระสันตะปาปาฟรานซิสก็ระบุว่าคาทอลิกควรจะเลือกทางที่ชั่วน้อย กว่า
At half mast in honor of
เนื่องจากคามาลาแฮร์ริสและโดนัลด์ทรัมป์ก็ ต่อต้าน
he was a good man.
ชีวิตด้วยกันทั้งคู่ และเมื่อวานนี้ผู้นำสหรัฐมีคำสั่งฝ่ายบริหารให้ลดธงลงครึ่งเสาทั่วประเทศเพื่อไว้อาลัยให้การสิ้นพระชนม์ของพระสันตะปาปาฟรานซิสครับ
Just signed an executive order putting the flags of our country, all of them, all federal flags and state flags, uh, at half mast in honor of Pope Francis. So he was a good man, worked hard. He, uh, he loved the world, and uh, it's an honor to do that.